ไปลูกน้องไอ้พวกนี้มันก็แค่ คนที่มันจับเราแต่ก่อนแต่ตอนนี้เราได้ฟื้นคืนชีพแล้ว พวกเจ้าต้องสู้ได้ ข้าเชื่อในฝีมือว้าว ข้าไม่มีหมวกระวังด้วย ผมจะอัพเป็น โอเค130แล้วก็ จะอัพปืนแล้วกันนะอันนี้อัพเป็นอันนี้แล้วก็ เดินทัพ ตอนนี้ผมยังไม่มีลูกน้องพลสนิทเลยนะแม่ทัพผม ไม่มันเล็งผมปะ เออเลี้ยงลูกน้องข้าสิ เลี้ยงอะไรข้า โอ้โหชนะอย่างง่ายดายครับพอเรามีพลหอกชำนาญ